ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Chicken Rush เดี๋ยวลองดู How to play สักนิดนึงนะคะ ไปเล่นเลยดีกว่า ไม่เข้าใจเลย เอา normal ปกติ โอเค อ๋อ เราต้องยิงไก่พวกนี้นะคะ อย่าให้มันเข้าใกล้มาถึงเรานั่นเอง อุ๊ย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  นี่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  นี่ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกตัวเดียวเท่านั้น ตอนนี้มีไก่มาอีก 25 ตัวนะคะ พอเรายิงแล้วกลายเป็นกระบองเพชรเลยอ่ะ มาเพิ่มอีก ตอนนี้เป็น 26 ตัวค่ะ อุ้ยอุ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ยิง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 อุ้ย ตายเฉยเลย เอาใหม่ค่ะ ทีนี้เราก็ต้อง ระวังไอ้เจ้าตัวเมื่อกี้นะคะ นี่มันวิ่งมาอีกแล้ว เหมือนพอมันเป็นไอเนี้ย กระบองเพชรใช่ไหมคะ แล้วมันก็เลยทำให้เราเนี่ย ยิงยากขึ้น ฉะนั้นเราจะต้องยิงไอกระบองเพชรพวกนี้ด้วย เพราะมันจะกลายเป็นกำบังที่เราไม่สามารถ โอ้ย โอ้ย 3ชีวิตสุดท้าย เดี๋ยวนะ คือมัน โอ้ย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  คือมันยิงยากอ่ะ อุ้ย ไอ้นี่มาอีกแล้ว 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 โอ้ย โอ้ย ติด ติด เดี๋ยวเราต้องยิงพวกกระบองเพชรนี้ไปด้วยนะคะ เรารู้สึกว่ามันจะ นี่มาทางนี้แล้วมันมาทางนี้ โอ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ยิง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  โอเค มันยิงยากมาก เพราะว่าอะไรใช่ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เนี่ย ไอ้พวกกระบองเพชรที่มันอยู่ข้างหน้าเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้นี่ก็มาจังเลย ตอนนี้เราเหลือกัน 2ชีวิตค่ะ โอ้ยยิงไม่ได้เลย ยิงไม่ได้เลย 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 นี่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  โอ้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 ย อย่าฆ่าฉัน อย่า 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 ทำไงดีวะเนี่ย คือมันยิงไม่ได้ตรงที่ว่ามันติดกระบองเพชรเนี่ย ตาย Loser เล่นยากว่ะ ทำไมมันพิมพ์ชื่อไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเราลองเล่นแบบ hardcore ดูบ้าง hardcore อะไรกัน <laughs> โอ้32ตัว นี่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 ตาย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 หมด โอ้ย โอ้ย ยิงไม่ทันเลย โอ้ย อะไรกันวะเนี่ย อะไรกันวะเนี่ย โอ้ย มีการอัปเกรดค่ะ โอ้ย อุ้ย มีการอัปเกรดปืนด้วยนะคะ แต่กระสุนมีน้อยมาก โอเค เหมือนจะเป็น โอ้ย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  เหมือนจะจับเวลาเลยนะคะ ตอนนี้กลับมาใช้ปืนกากเหมือนเดิมแล้วค่ะ นี่ ดักตรงนี้ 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 เหมือนพอเราดักตรงนี้ เหมือนมันจะรู้มันก็ไปทางอื่น นี่ โอ้โห มากันแบบ นี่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  นี่นี่ แกมาใช่ไหม นี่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 อุ้ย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  โอเคยิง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 โอ้ย เจ้าไก่หัวร้อน นี่ เราต้องอย่าให้มันเลยเส้นเหลืองมาได้ ไม่ โอ้ย นี่มันจะมาแล้ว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  โอ้ยใครกันเนี่ย ไม่ เหยียบเราสแบนเลยนะคะ อีก3ชีวิต โอเคโอ้ อะไรกันวะเนี่ย ยิงไม่ได้เลยอ่ะยิงไม่ได้เลยยิงไม่ได้เลยโอ้ยตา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 ยแน่ๆฉันตายแน่ๆเลย โอ้ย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 อย่ามาอย่ามาอย่ามา นี่อุ้ยทางนี้มันมาแล้ว โอ้โห ยังจะมาตีตูดเราอีกเหรอ แกพวกแกพวกแกพวกแกต้องตายหมดพวกแก เฮ้ยผ่านไปได้แค่5ด่านเองแล้วไหนลองดูแบบ จับเวลา ลองดู time mode โอเค ยิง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  ให้เวลาเรามา140วินะคะ นี่โอ้ยโอ้ย มันยิงยากตรงที่ปืนมันกากอ่ะ โอ้ย นี่นี่นี่โอ้ย นี่ต้องปืนนี้แล้วนาทีนี้โอ้ย นี่อ๋อไอคนที่วิ่งไปวิ่งมา เรายิงได้เหรอ ว้าย โอ้โหย ดูมันกระทืบเราดิ โอ้ยโอ้ย มันวิ่งมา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  แกวิ่งมาแกวิ่งมาแกวิ่งมาปล่อยไปปล่อยไป เหมือนถ้าเราทำให้มันรอดใช่ไหมอ่ะมันก็ ลดสกอร์เราด้วยอ่ะ อุ้ยมันเริ่มเร็วขึ้นแล้วค่ะ โอ้ สกอร์ลดแบบไม่ใหญ่ดีแล้วอะนาทีเนี้ย โอ้ยยิงยากโว้ย มันยิงยากตรงที่ปืนมันกากอ่ะ เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวโอ้ แล้วนี่อะไรอีกล่ะเนี่ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห คะแนน สกอร์ไม่เหลือแล้วเว้ย โอ้ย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  ต้องยิงแบบนี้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 นี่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  ไอ้บ้านี่นี่ นี่ นี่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 โอ้ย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  โอ้ย ยิงยากมาก เวลาจะหมดแล้วเวลาค่าจะหมดแล้วเวลาหมดแล้ว Yes winner ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยเพิ่งชนะก็คราวนี้แหละเราผ่านไปด้วยกัน7ด่านนั่นเองค่ะส่วน Hardcore ได้5นะคะส่วน Normal 6ด่านโอเค5 6 7เอาล่ะใครที่ชื่นชอบเกมนี้นะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะยังไงก็ เอาไว้ถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวจะมาเล่นอีกนะคะ บ๊ายบาย